แม่ตั๊กเล่าเรื่อง ขอเสนอเรื่องเมียหลวงช้ำใจ วิไลเป็นผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักแต่ก็ไม่จัดว่าสวยมาก เธอเรียบร้อยอ่อนหวานเรียนเก่งเป็นกุลสตรี ไม่เคยเที่ยวไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ หญิงสาวอยู่กับย่ามาตั้งแต่เกิดเพราะพ่อแม่เสียไปหมดแล้ว เธอจึงค่อนข้างหัวโบราณอยู่ในกรอบประเพณี คุณย่าคะทำอะไรคะ ร้อยดอกมะลินะลูก จะเอาไปไหว้พระนะจ๊ะ วิไลช่วยนะคะคุณย่า เอาสิลูก มามามาทำให้สวยๆ ชาติหน้าจะได้เกิดมาหน้าตาดี ได้เลยค่ะคุณย่า หญิงสาวช่วยย่าร้อยพวงมาลัยอย่างตั้งอกตั้งใจ มีความสุขที่ได้อยู่กับย่า หลังร้อยมาลัยเสร็จเธอก็ไปไหว้พระ รู้สึกเย็นตาเย็นใจทุกครั้งที่ได้มาอยู่ในห้องพระแห่งนี้ หญิงสาวนอนกอดกับย่า ชีวิตผูกติดกับย่าของเธอ วิไล ค่ะย่า หนูมีแฟนหรือยังล่ะลูก ไม่มีหรอกค่ะ ย่าเป็นห่วง ย่าเองก็อายุมากแล้ว ไม่รู้จะอยู่กับหนูได้ถึงเมื่อไหร่ ถ้าหนูมีแฟนมีคนดูแลย่าก็เบาใจ โถคุณย่าค่ะ ชีวิตคนเราโดยเฉพาะผู้หญิง ไม่จำเป็นต้องแต่งงานหรอกค่ะ ก็ถ้าย่าตายใครจะดูแลล่ะ ย่า ย่าอย่าพูดแบบนี้นะคะ ย่าของวิไลอ่ะยังแข็งแรงไม่ตายง่ายๆหรอกค่ะ เอาล่ะเอาล่ะ ไม่พูดก็ไม่พูด แต่ย่าก็ยังอยากให้วิไลมีคนดูแลอยู่นะลูกนะ ถ้าถึงเวลามันก็มาเองละจ้ะ เอาเถอะเอาเถอะนอนกันนะ พรุ่งนี้ตื่นมาจะได้รู้สึกสดชื่น หญิงสาวนอนหลับไปแล้ว อีกมุมหนึ่งในไนท์คลับจักริน หนุ่มหล่อลูกชายเจ้าของสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่กำลังเต้นวาดลวดลายกับสาวๆสวยๆกันอยู่ สนุกจังเลยนะคะ พวกหนูอ่ะไม่เคยได้เต้นอะไรสนุกแบบนี้มาก่อนเลย คุณจักรินเต้นเก่งที่สุดเลยค่ะ ปากหวานแบบนี้ก็เอาทิปไปเลยจากคนละหมื่น หูย พี่จักรินใจดีจังเลยค่ะ แบบนี้พวกเราเต้นสู้ตายเลยนะคะ เอาใจพี่ดีๆ พี่มีทิปให้ทุกคนอยู่แล้วล่ะ ชายหนุ่มหัวเราะราทั้งดื่มทั้งเต้นจนเมาแทบจะกลับบ้านไม่ไหว จึงนั่งแท็กซี่กลับบ้าน คนเป็นแม่เห็นก็อดบ่นไม่ได้ ฉันละโมโหจริงๆไอ้ลูกคนนี้ อะไรล่ะแม่ มันเป็นตามธรรมดาของลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายมันก็ต้องมีดื่มมีเมากันบ้าง แต่แกน่ะมันดื่มทุกวัน เมาหัวราน้ำทุกวันเลยนะ เมื่อไหร่จะเป็นผู้เป็นคนกับเขาบ้างฮะจักริน นี่ เท่าที่ผ่านมานี่ แม่มองผมไม่ใช่คนเหรอ ถึงได้บอกว่าผมไม่เป็นผู้เป็นคนเนี่ยฮะ อย่ามายียวน แกรู้ว่าแม่หมายถึงอะไร โอเคโอเคแม่ ผมจะดื่มให้น้อยลง แต่ตอนนี้ผมขอไปนอนก่อนนะ ชายหนุ่มบอกพลางหัวเราะ ลิ้นไก่ชักสั้นลงทุกทีเพราะความเมา ฉันจะต้องจัดการอะไรกับแกสักอย่างแล้ว จัดการอะไรแม่ หาเมียให้แกยังไงล่ะ หาเมียดีๆเป็นตัวเป็นตนให้แก จะได้เป็นผู้เป็นคนสักที หาให้นะได้ แต่ต้องหาสวยๆด้วยนะแม่ ขาหักตาเหล่ลงพุงแม่ไม่ต้องหามาให้ผมนะ ไอ้บ้า ใครจะไปหาแบบนั้นมาให้ คนที่แม่หามาให้ต้องสวยแน่ละอย่ะ เพราะลูกสะใภ้ของฉันจะต้องทั้งสวยทั้งรวยการศึกษาดี คุณสมบัติครบขนาดนั้นแม่คงหาได้หรอกนะชาตินี้ หาได้ก็แล้วกัน ไม่มีอะไร ที่มันจะเกินความสามารถของคุณหญิงสลักจิตหรอกอย่ะ คุณหญิงสลักจิตคิดหนัก ผู้หญิงที่ลูกชายคบแต่ละคนก็ไม่ใช่คนดี ว่าแล้วคุณหญิงสลักจิตจึงพยายามสอหาสาวๆสวยๆ มีฐานะดีการศึกษาดีมาให้กับลูกชาย หาไม่เจอก็เครียดหนักจึงต้องไปทำบุญ ที่นั่น คุณหญิงสลักจิตได้เจอกับย่านงย่าของวิไล คุยกันถูกคอจนแทบไม่อยากกลับบ้านกันเลยทีเดียว อุ้ยดิฉันไม่เคยคุยกับใครแล้วรู้สึกถูกคอแบบนี้มาก่อนเลยค่ะคุณพี่ ถ้าถูกใจกันก็มาทำบุญด้วยกันบ่อยๆนะจ๊ะ คงต้องอย่างนั้นละค่ะคุณพี่ วันหลังฉันจะพาหลานสาวมาด้วย หลานสาวฉันคนนี้เรียบร้อยอ่อนหวานแล้วก็ชอบทำบุญ ผู้ใหญ่ที่ไหนเห็นก็เอ็นดู อุ๊ยตาย คุณพี่มีหลานสาวด้วยเหรอคะเนี่ย ใช่จ้ะ เพิ่งจบครูมา ทำงานได้ไม่กี่วันหรอก ตายเรียนจบแล้วด้วย อยากเห็นจังเลยค่ะ ว่าจะสะสวยสักแค่ไหน วิไลเขาเรียบร้อยอ่อนหวาน เข้าวัดเข้าวาเป็นประจำล่ะ ถ้าเธอมาทำบุญที่นี่ก็จะได้เจอ งั้นขอเจอวันนี้ได้เลยไหมคะคุณพี่ อะไรนะ นะคะ ให้ดิฉันไปส่งคุณพี่นะคะ คนขับรถดิฉันมารับแล้ว ไปด้วยกันนะคะคุณพี่ จะดีเหรอเกรงใจ ดีสิคะไม่ต้องเกรงใจค่ะ มาขึ้นรถเลยค่ะ ว่าแล้วคุณหญิงสลักจิต ก็พาย่าอนง ขึ้นรถไป และไปส่งถึงบ้าน เธอได้เจอกับวิไล วิไลทำอาหารให้กิน กิริยามารยาทเรียบร้อย เห็นแล้วถูกชะตาจึงหมายมั่นปั้นมืออยากได้เป็นลูกสะใภ้จึงแอบกระซิบถามกับย่าอนง คุณพี่ขา หนูวิไลมีแฟนหรือยังคะ อุ้ยไม่มีหรอกจ้ะ ฉันเลยอยากให้มีจะตายแต่ก็ไม่ยอมมีสักที อุ้ยเหมือนลูกชายดิฉันเลยนะคะคุณพี่ ลูกชายดิฉันป่านนี้ก็ยังไม่มีแฟนอายุจะสามสิบเข้าอยู่รอมร่อแล้ว นี่ลูกชายของเธอก็โสดเหรอ โสดค่ะ รายนั้นโสดสนิทเลยค่ะ ไม่เที่ยวเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบนะคะคุณพี่ ผู้หญิงที่ไหนได้ไปเป็นผัวแล้ว อุ๊ย พูดผิด ผู้หญิงที่ไหนได้เป็นสามีแล้วก็โชคดีเลยล่ะค่ะ เพอร์เฟกต์ขนาดนั้นไม่น่าเชื่อนะว่ายังโสดอยู่ เขาเรื่องมากเรื่องเนื้อคู่นะคะคุณพี่ ยังไม่เจอเนื้อคู่ แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะได้เจอแล้วนะคะ ผู้ใหญ่สองคนมองตากัน หลังจากนั้นคุณหญิงสลักจิตก็นัดลูกชายให้มาดินเนอร์กับวิไล เธอน่ารักแต่ไม่ใช่สเปคของเขา ยิ่งได้พูดคุยก็ยิ่งรู้ว่าไปกันไม่ได้ แต่เพราะแม่เขาป่วย จึงอยากให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงที่ท่านเลือกโดยเร็วที่สุด แม่ขอร้องแล้วนะลูกนะ แม่ก็แก่แล้วจะอยู่กับลูกได้อีกกี่ปีก็ไม่รู้ ตามใจแม่สักครั้งเถอะนะจักริน ก็ได้ครับแม่ อุ้ยลูกรักพ่อมหาจำเริญทูลหัวของแม่ พอชายหนุ่มตกปากรับคำ อาการของคุณหญิงสลักจิตก็ดีขึ้นทันตา แล้ววิไลกับเขาก็ได้แต่งงานกัน สำหรับเขาแล้วรู้สึกเฉยๆกับเธอ แต่สำหรับวิไลนั้นหลงรักสามีคนนี้เต็มหัวใจ เธอรักเขามาก แต่ก็ยังรู้สึกไม่สนิทกับเขา พอเขาจะกอดจูบเธอก็ขัดขืน อย่าค่ะ ทำไมล่ะวิไล เราสองคนแต่งงานกันแล้วนะ เออวิไลขอเวลาสักหน่อยได้ไหมคะ ขอเวลาอะไร เราสองคนแต่งงานกันแล้วนะ เออวิไลยังเขินๆอยู่นะคะ ชายหนุ่มหัวเราะจะเข้ากอดจูบ เธอเองก็ขัดขืน ขัดขืนไปซะทุกเรื่องจนเขาหมดอารมณ์ โอเคโอเค ไม่ทำก็ไม่ทำวิไล เออ พี่จักรินโกรธวิไลหรือเปล่าคะ เปล่าหรอก ไม่ได้โกรธ พี่ขอออกไปข้างนอกก่อนนะ แต่ว่าวันแต่งงานวันแรกเขาไม่ให้ออกไปจากห้องหอนะคะ แล้วจะให้พี่นอนดูตาเมีย โดยที่ทำอะไรไม่ได้อย่างนี้เหรอวิไล งั้นวิไลยอมก็ได้ค่ะ ไม่แล้วล่ะ พี่หมดอารมณ์แล้ว พี่ขอออกไปดื่มอะไรข้างนอกแป๊บนึงแล้วกัน ชายหนุ่มบอกอย่างหงุดหงิดแล้วออกไป หญิงสาวร้อนใจรู้สึกไม่สบายใจ ตอนที่จักรินออกมาเที่ยว เขาได้เจอกับยาหยีคนรักเก่าของเขา หยี จักรินไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะคิดถึงจัง ไม่ได้เจอกันประมาณสิบปีแล้วมั้ง ใช่สิบปี โห หล่อกว่าเดิมด้วยนะเนี่ย เธอนี่ปากหวานเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ ไม่ได้หวานแค่ปากหรอกนะ คิดว่าจักรินก็น่าจะรู้ว่าอะไรที่หวานกว่าปาก อย่ามายั่วฉันเลยนะ ทำไม ทำไมจะยั่วไม่ได้ อย่าบอกนะว่าตอนนี้ไม่โสด ก็เพราะฉันแต่งงานแล้วนะสิ ฉันถึงให้ผู้หญิงคนอื่นมายั่วไม่ได้ เสียดายจัง นี่ยาหยีมาช้าไปเหรอ อย่าพูดเรื่องนี้เลยนะ พูดแล้วหงุดหงิด มาดื่มด้วยกันไหม เอาสิ แล้วทั้งคู่ก็ดื่มเหล้าด้วยกัน ความรักความหลงครั้งเก่าๆลอยวน แต่จักรินสาบานกับแม่เอาไว้ว่า เขาจะไม่มีเมียน้อยหลังแต่งงาน จึงยับยั้งชั่งใจเอาไว้อยู่ เขากลับมาที่ห้อง ตกใจที่เห็นวิไลนอนแก้ผ้ารออยู่บนเตียง วิไล วิไลขอโอกาสแก้ตัวนะคะ วิไลจะไม่ขัดขืน จะไม่อะไรแล้ว พี่อยากจะทำอะไรกับวิไลก็ได้ทั้งนั้นค่ะ หญิงสาวตรงเข้ามากอดจูบเขาก่อน เธอเพิ่งโทรหาเพื่อน และเพื่อนก็แนะนำให้ทำแบบนี้ ไม่อย่างนั้นสามีของเธออาจจะเบื่อและไปคบกับผู้หญิงคนอื่นก็ได้ เพราะจักรินทั้งหล่อทั้งรวยการศึกษาดี ผู้หญิงที่ไหนก็อยากจะจับเขาทั้งนั้น เมื่อภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขานอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียง จักรินก็ตะบะแตกตรงเข้ากอดจูบ และจากนั้นเขาก็ได้เข้าหอกับเธอสมใจ ชีวิตครอบครัวมีความสุขมาก แต่ยาหยีเห็นแบบนั้นก็ยิ่งเสียดายจักริน เธอมาหาเขา ร้องห่มร้องไห้บอกว่าโดนอดีตสามีคุกคาม ขอมาอาศัยอยู่ที่บ้านเดียวกับเขาด้วย แม้เขาจะบอกกับภรรยาว่าเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ยาหยีกลับบอกว่าเป็นแฟนเก่า และพยายามแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาต่อหน้าเธอ วันนี้ทำอะไรจ๊ะน้องวิไล ทำอาหารสิคะ ยังไม่ได้กินอาหารกันเลยนี่ เดี๋ยวพี่ทำเองค่ะ ไม่ต้องหรอกค่ะ พี่เป็นแขกเดี๋ยววิไลทำเอง พี่ไม่ใช่แขกธรรมดานี่คะ พี่อ่ะเป็นแขกพิเศษของจักริน เดี๋ยวอาหารเนี่ยพี่ทำอาหารเอง พี่รู้ว่าจักรินเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วยาหยีก็แย่งหญิงสาวทำงาน จนเธอชักทนไม่ไหว วิไลไม่ชอบเขาค่ะ ทำไมล่ะจ๊ะวิไล ชายหนุ่มเลิกคิ้วเมื่อเห็นภรรยาเดินหน้างองง้ำออกมาจากห้องครัว เขาชอบมาแย่งงานของวิไล หน้าที่ทำอาหารให้พี่กินมันเป็นหน้าที่ของวิไล ก็ดีแล้วนี่เขาแย่งไปทำ เขาอาจจะอยากตอบแทนเราที่เราให้เขามาอาศัยอยู่บ้านก็ได้ ดีแล้วนี่จะได้ไม่เหนื่อย แต่เขาทำทุกอย่าง จนวิไลแทบจะไม่มีความหมายที่บ้านหลังนี้แล้วนะคะ จะไปอิจฉาเขาทำไมเล่า งานที่ทำมันก็แค่งานบ้าน ไม่ได้ทำก็ดีแล้วนี่ไม่เหนื่อย วิไลไม่ได้อิจฉาค่ะ แต่รู้สึกว่าเขาจะมาแย่งทุกอย่างของวิไลไป หมายถึงพี่หรือเปล่า ใช่ไหมล่ะคะ ไม่ใช่ พี่ไม่เคยคิดอะไรกับเขา เราสองคนน่ะจบกันไปนานแล้ว พี่ยอมรับว่าพี่เป็นแฟนเก่าเขา แต่เราสองคนไม่ได้มีอะไรกันแล้วจริงๆ เมื่อสามีของเธอบอกแบบนั้น หญิงสาวก็สบายใจ แต่เขากลับปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นมาร้ารานเธอ แย่งงานที่ควรจะเป็นของเธอทำหมด แล้วยังไม่ยอมย้ายออกไปเสียที พอเธอท้วงติงเรื่องนี้กับสามี เขากลับบอกเธอว่า มีน้ำใจหน่อยสิ ก็บอกแล้วไงว่ายาหยีเขาไม่มีที่ไป หญิงสาวน้อยใจสามี ตั้งแต่ยาหยีมา เธอก็หมดความสำคัญลงไปเรื่อยๆ วันหนึ่ง เธอออกไปทำงาน กลับมาก็เจอยาหยีนอนบนเตียงของเธอ พี่ยาหยี ทำไมมานอนบนเตียงของวิไลล่ะคะ ก็จักรินเขาอนุญาตให้พี่นอนแล้วนี่ ไม่จริงอ่ะ พี่จักรินจะต้องไม่ทำแบบนี้ หญิงสาวมือไม้สั่นรีบโทรศัพท์หาสามี มีอะไรเหรอพี่ประชุมอยู่ พี่ยาหยีเขามานอนบนเตียงของเรา มันหมายความว่ายังไงคะพี่จักริน พี่อนุญาตเขาเองอะ อะไรนะคะ ห้องเขามันเหม็นอับอะ ยาหยีเขาบอกว่าเขานอนไม่ไหวกลิ่นมันอับมากเหลือเกินนอนไม่หลับพี่ก็เลยให้เขาไปนอนบนเตียงห้องเรา แต่นั้นมันห้องเรานะคะ ก็รอคนมาทำความสะอาดห้องเขาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยให้เขาอ่ะกลับไปนอนที่เดิมก็ได้นี่นะเรื่องแค่นี้เองทำไมจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันเป็นห้องของเราไงคะ แล้งน้ำใจไปได้นะเขาแค่นอนรอให้ห้องทำความสะอาดเสร็จจะเรื่องมากอะไรกันนักหนาฮะวิไล หญิงสาวเจ็บจี๊ดในอกแต่ไม่รู้จะทำยังไงเธอสืบมาจนรู้ว่าอมรินทร์สามีเก่าของยาหยีอยู่ที่ไหนจึงไปหาเขาถึงบ้าน คุณต้องการพบผมเหรอ ใช่ค่ะตอนนี้ภรรยาเก่าของคุณน่ะ อยู่ที่บ้านของฉัน แล้วมาเกี่ยวอะไรกับผมด้วยล่ะ ถ้าคุณยังรักเธออยู่ฉันอยากให้คุณดึงเธอกลับมา ไม่ผู้หญิงอย่างยาหยีใครได้เป็นเมียก็ซวยตาย ผมพ้นกรรมพ้นเวรแล้วผมไม่รับเอากรรมนั้นกลับคืนมาหรอก งั้นสามีของฉันก็คงจะเป็นคนที่รับกรรมต่อ วัวเคยค้าม้าเคยขี่นะคุณ ยังไงพวกเขาอ่ะก็หนีกันไม่พ้นหรอก คุณรู้ รู้สิสองคนนี้เขาเคยรักกันมาก่อนรักกันมากและตอนนี้อาจจะยังรักกันอยู่ด้วยซ้ำไป เขากำลังแย่งสามีของฉันอยู่ค่ะ เหนื่อยหน่อยนะยาหยีเป็นคนไม่ฟังอะไรอยากได้อะไรแล้วก็ต้องได้ถ้าเขาฟันธงว่าอยากจะได้สามีของคุณยังไงก็ไม่พลาดหรอก หญิงสาวน้ำตาเอ่อเธอรักสามีของเธอมากเหลือเกินเธอเหนื่อยเธอท้อจนแอบมาร้องไห้คนเดียว เหนื่อยก็หยุดสิคุณ หมายความว่ายังไง ทำไมคุณจะต้องพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ทำให้คุณทุกข์ด้วยล่ะ ชีวิตของคุณตอนนี้มีแต่ความเศร้าทำไมไม่พาตัวเองออกมา อมรินทร์เอ่ยเตือนขึ้นหญิงสาวจึงยิ่งร้องไห้หนัก ฉันรักเขารักมากเหลือเกิน แล้วเขาเห็นค่าในความรักของคุณไหมล่ะ ฉัน ผมเองก็เคยรักยาหยีมากนะผมคิดว่าผมอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีเขาแต่พอผมหยุดผมกลับมีความสุขมาก ฉันอยากทำให้ได้อย่างคุณจัง ก็ลองดูสิ ลองดูไม่ได้มีอะไรเสียหายนี่นา ค่ะฉันจะลองดู ก็เริ่มจากย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นสักทีคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หญิงสาวลังเลแต่สุดท้ายเธอก็เก็บข้าวของย้ายออกมาอยู่คอนโดมิเนียมคนเดียว แต่ดูเหมือนว่าเธอย้ายออกไปแล้วสามีของเธอก็ยังไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนไม่ถามหาและไม่ตามด้วย จักรินเฉยๆเมื่อภรรยาออกไปจากบ้านเพราะยาหยีบอกกับเขาว่าหญิงสาวแค่ไปเที่ยวเท่านั้น ไม่ต้องห่วงนะคะจักริน เขาบอกยาหยีแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน ไม่ต้องไปตามหรอกเสียเวลา จะออกไปเที่ยวทำไมไม่บอกก่อนนะ ไม่ขออนุญาตสักคำ เขาซื้อทัวร์ไฟไหม้ไว้นะคะ ถ้าไม่รีบไปอ่ะ มันจะไม่ได้ราคาลด เอาเถอะเอาเถอะ ไปก็ดี กลับมาจะได้อารมณ์ดีซะบ้าง หมู่นี้ไม่รู้เป็นยังไง วิไลเข้าหงุดหงิดอยู่บ่อยๆ ตอนนี้เราสองคนก็ได้อยู่บ้านหลังนี้กันสองคนแล้วนะ เรามารื้อฟื้นความหลังกันไหมคะจักริน นี่ ฉันบอกเธอแล้วไง ว่าถ้าฉันแต่งงานแล้วฉันจะไม่มีเมียน้อย แต่เขาไปแล้วนะ ไม่มีใครรู้หรอก ฟังนะ ยาหยี เราสองคนต่างเป็นอดีตของกันและกัน อย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากมากไปกว่านี้เลยนะ จะบอกว่าไม่สนใจยาหยีเหรอ ใช่ เธอเป็นแค่เพื่อนของฉัน ชายหนุ่มบอกอย่างแน่ใจ วันแรกที่เมียหายไปเขารู้สึกเฉยๆ จนกระทั่งครบหนึ่งอาทิตย์แล้วเธอก็ยังไม่กลับมา จึงเริ่มคิดถึงและโทรหาแต่ติดต่อไม่ได้ และพบว่าไม่นานหลังจากนั้นเธอก็ส่งใบหย่าเข้ามา เขาแทบคลั่ง เพิ่งรู้ว่าคิดถึงเมียมาก ไปหาที่ไหนก็ไม่เจอ มาเจออีกทีตอนเธอออกไปกับอมรินทร์ นี่เธอมีชู้เหรอ ที่แท้ก็มีชู้นี่เองถึงได้ส่งใบหย่ามา ไม่ใช่ค่ะ แล้วส่งใบหย่ามาทำไม เพราะหมดรักแล้วค่ะ จะบ้าเหรอ เราสองคนแต่งงานอยู่กินกันดีๆ แล้วมาบอกว่าหมดรักอย่างนั้นเหรอ ไม่บ้าหรอกค่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนทนได้หรอก ที่สามีพาผู้หญิงคนอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยอ่ะ แต่เราสองคนไม่เคยมีอะไรกันนะ พี่ก็บอกแล้วไงว่าพี่กับยาหยีเป็นแค่เพื่อนกัน มีอะไรหรือไม่มีข้อนั้นไม่มีใครรู้ด้วยหรอกค่ะ รู้แต่ว่าคุณพาผู้หญิงอื่นเข้าบ้าน ให้นอนบนเตียงของเรา บางวันก็ใช้เสื้อผ้าของฉัน เพราะฉะนั้น ฉันไม่อยากเจ็บปวดอีกแล้ว อย่าให้ดีๆเถอะค่ะ ไม่ พี่ไม่อยาก พี่รักวิไลนะ รักมาก รักวิไลคนเดียว ไม่ต้องบอกค่ะ วิไลไม่ได้อยากรู้ วิไล เชื่อพี่เถอะนะ พี่เพิ่งรู้ตัวว่ารักวิไลมากจริงๆ ก็ตอนวิไลไม่อยู่ หยุดพูดเถอะค่ะ บอกแล้วไงว่าไม่ได้อยากรู้ จักรินอึ้งไป ไม่คิดว่าบทจะใจแข็ง ภรรยาของเขาก็ใจแข็งมากเหลือเกิน เซ็นเถอะค่ะ เซ็นก่อนที่ฉันจะตัดสินใจฟ้องชู้ ชายหนุ่มมองหน้าภรรยาของเขาแล้วรู้สึกหมั่นไส้จึงบอกขึ้น ได้ ยาก็ได้ แต่ต้องไม่เอาอะไรไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติอะไรหรือแม้แต่สินสมรส ข้อนั้นไม่ได้ค่ะ ฉันเสียตัวให้คุณแล้ว เสียเวลาทั้งชีวิตมาอยู่กับคุณแล้ว ถึงมันจะระยะเวลาไม่นาน แต่ฉันก็เสียตัวให้คุณแล้ว เพราะฉะนั้น ฉันจะต้องได้อะไรตอบแทนบ้าง ไม่คิดว่าจะเคี่ยวขนาดนี้เลยนะ การเป็นเมียผู้ชายอย่างคุณมั้งคะทำให้ฉันน่ะรักตัวเองมากขึ้นจนรู้ว่าตัวเองมีค่ามากแค่ไหน ชายหนุ่มโมโหจัดจึงเซ็นใบหย่าให้และแบ่งสมบัติให้กับเธอไปทำให้ยาหยีดีใจแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีโอกาสได้ทั้งตัวและหัวใจของเขาส่วนวิไลกลายเป็นไม้เนื้อหอมยิ่งหย่าก็ยิ่งสวยเธอกับอมรินทร์เริ่มคบหาดูใจกันสุดท้ายจักรินทนไม่ไหวมาตามจีบเธอใหม่แต่เธอกลับตัดสินใจแต่งงานกับอมรินทร์ในวันที่เขาคุกเข่าสารภาพรักกับเธอ วิไลกำลังแก้แค้นพี่อยู่ใช่ไหม ไม่ได้แก้แค้นค่ะ คุณไม่ได้สำคัญอะไรกับวิไลขนาดนั้น วิไลแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเอง ชายหนุ่มเจ็บปวดใจ มียาหยีคอยตามปลอบใจแต่ผ่านไปกี่ปีกี่ปีเขาก็ไม่มอบความเป็นสามีให้เธอจนเธอถอดใจหนีเข้าไปอีกคนชายหนุ่มจึงต้องอยู่คนเดียวแบบนั้นไปตลอดชีวิต ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ